ผม เอ๊ะ มันก็จะแหลกๆหน่อยเลย เอ้ย เพื่อใครตบผลไฟใส่ผมวะ ผมก็จะขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ อะไร อะไร แม็กมา ฮะ อะไร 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 ฮะ อะไร ไป บา ฟาร์มกันนะครับ ตุ้มแตก โอ้ตึงอยู่นะผลน้ำแข็ง แต่โดน เดี๋ยวเราจะไป ฟาร์มกันนะครับ ฟาร์มของลิงนะ ฟาร์มอะไรวะ ไอ ฟาร์มลิงอะตัวนั่นอะ ไม่ใช่ลิงอันนี้นะ บอสลิงครับทุกคน บอสลิงตีแล้วมันจะได้ค่าหัว ผมแค่ใช้ skill ตบบอสลิงก็ตายแล้วเลือดผมเหลือครึ่งนึงอะ เอ๊ะ ไม่ถึงครึ่งดิ มาตบบอสลิง บอสลิงหรืออะไรปะเนี่ย ulti แรกผมใช้ ulti